สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคิดนอกจอ
คิดนอกจอ
วันนี้วันศุกร์ที่ 25 มีนาคมแล้วค่ะ อีกไม่กี่วันเท่านั้นก็เริ่มต้นเดือนใหม่เมษายน
เย่
ได้เล่นเทศกาลสงกรานต์แล้วด้วย
นี่ยังไม่เมษานี่ยังร้อนขนาดนี้นะเมษานี่ไม่ตับแลบเลย
ระอุเลยค่ะ ถึงได้มีเทศกาลสงกรานต์ไว้พรมน้ำเย็นๆไงพี่เต้
แค่พรมนะขอเน้นย้ำนะ
แค่พรมพอค่ะ
อย่าไปสาดโคมคร่ามโคมคร่ามนะฮะ
ดีไม่ดีอาจจะไม่ชุ่มฉ่ำใจด้วยซ้ำเพราะแค่พรมๆเนอะเพราะอากาศมันร้อนมาก
อะไรอย่างนั้นหรือเปล่านะครับเย็นเย็นที่ใจไว้แล้วกันครับสุภจนกลิ่นสุวรรณครับ
ค่ะ บุษราคำม่วงคำเหล่าค่ะท่านผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมกับเรา2คนได้นะคะไม่ว่าจะส่งคลิปข้อความอะไรที่แชร์กันใน LINE ใน Facebook ถ้าสงสัยว่าจริงหรือเปล่ามั่วหรือไม่นะคะส่งมาให้ได้ค่ะ3ช่องทางค่ะพี่เต้
Facebook Instagram Twitter ครับ
ใช่ค่ะชื่อเดียวกันนั่นก็คือคิดนอกจอนั่นเองค่ะ
คิดนอกจอ พักหลังเนี่ยคนที่เขาบอกขอมาบอกว่าคุณใช้น้ำแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยให้ลด 30% ให้ได้เนี่ยแล้วเราจะอยู่พ้นฤดูร้อนฤดูแรงนี้ได้เนี่ยปรากฏว่ากระแสหลังนี่เริ่มมานะเริ่มมีคนโชว์โพสต์บิลน้ำอ่ะ ค่าน้ำอ่ะแล้วเปรียบเทียบว่าเดือนนี้กับเดือนนี้แล้วให้ดูว่าหน่วยใช้กับหน่วยใช้แล้ววันนี้ทำได้แล้วนะ
อืม
30% เป็นกระแสใหม่ที่มีการแข่งขันกันบนโลกออนไลน์นะครับแต่ว่าบางคนนี่ก็เกินไปปล่อยให้มีกลิ่นเต่าออกมาอุ้ยสนุกสนานเป็นร้อยปีไม่อาบน้ำ
อ๋อ ใช่ค่ะเพราะว่าเรื่องที่เอ็มจะนำเสนอนะคะเกี่ยวกับน้องเต่าจริงๆค่ะแต่ไม่ใช่กลิ่นเต่าค่ะพี่เต้
ถูกต้อง เป็นเต่า
เปิดรายการวันนี้นะคะด้วยเต่ายักษ์ที่มีอายุยืนที่สุดในโลกอายุ 184 ปีเลยค่ะที่เพิ่งได้รับการขัดสีฉวีวรรณเป็นครั้งแรกเพื่อเตรียมตัวต้อนรับราชวงศ์นั่นเองนะคะ
ครับผม
เต่าตัวนี้ชื่อว่าโจนาธานอาศัยอยู่ที่เซนต์เฮเลนาเกาะภูเขาไฟเล็กๆในเครือจักรภพอังกฤษที่อยู่ทางตอนใต้ของมหาสมุทรแอตแลนติกค่ะผู้ที่ทำความสะอาดให้ในรอบ100 ปีนี้มีชื่อว่าดร.โจ ฮอลลินส์เป็นสัตวแพทย์ประจำเกาะนะคะซึ่งทั้งขัดทั้งใช้ใยอ่อนใช้แปรงขนอ่อนและสบู่พิเศษสำหรับผ่าตัดด้วยเพื่อไม่ให้กระดองเสียหายหรือว่า
ครับ
โดนตัวของพี่เต่าระหว่างที่กำลังขัดขัดถูๆเนี่ยนะคะ
อ่าฮะ
เพราะว่ากากตะกอนและขี้นกเนี่ยมันเกาะฝังแน่นมากเพราะ
เป็นร้อยปีอ่ะ
100 กว่าปีอ่ะพี่เต้คิดดู
แล้วโจนาธานโอเคไหมระหว่างอาบน้ำเนี่ย
ก็โอเคค่ะเพราะว่าเจ้าโจนาธานนะคะก็เคี้ยวหญ้าอย่างมีความสุขก็คือทานไปด้วยอาบน้ำไปด้วย
โอ้ happy สุดๆเลยชีวิตนี้
โอ้ happy สุดๆค่ะชีวิต
ครับเล่าสู่กันฟังนิดนึงเขาบอกโจนาธานเนี่ยเขาบอกว่ามีขนาดเนี่ยนะฮะยาว 45 นิ้วนะแล้วถ้าเขาลุกขึ้นยืนเมื่อไหร่เนี่ยแล้วอารมณ์แบบยืนสูงสุดเนี่ยถึง2ฟุตเลยนะ
โอ้โห
2ฟุตนี่ก็ประมาณเลยหัวเข่าเรามาหน่อย
ประมาณเด็กอายุประมาณ 5-6 ขวบได้เลยนะ ความสูง
อาจจะเล็กกว่านั้นหน่อยอาจจะประมาณเนี้ยแถวแถวน่องนะฮะ
อาจจะเล็กกว่านั้นเนาะ ดูอย่างนี้นี่ตัวใหญ่มากเลยนะเพราะว่ากระดองเขานี่กว้างอยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ฮะแล้วก็จริงๆเนี่ยเขาอยู่ที่เกาะแห่งนี้มานะฮะนานแล้วตั้งแต่ตอนอายุ 50 ปีในฐานะที่เป็นของขวัญมอบให้แก่ผู้ปกครองเกาะซึ่งมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็เปลี่ยนไปทั้งหมดนะผู้ปกครองนะเปลี่ยนมา 28 รายแล้ว
โอ้โห <laughs>
พี่เต่ายังอยู่ครับจอห์นสันยังอยู่
และต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าปัจจุบันโจนาธานมีปัญหาทางด้านสายตาและการดมกลิ่นค่ะแต่ว่าการได้ยินเนี่ยก็ยังดีอยู่และที่สำคัญนะเป็นเต่าที่
อืม
friendly ชอบพบปะผู้คนด้วย
ครับผม
ใครที่ผ่านไปมาก็อาจจะมีเจอเขาบ้างมีทักทายกันบ้างเขาก็ไม่ได้กลัวหรือว่าระแวงอะไรเรานะ
ครับ ครับ
ยังมีเต่ายักษ์ตัวอื่นอีกนะพี่เต้มีอีก4ตัว
บนเกาะเฮเลนาเลยนะ
ใช่ค่ะอยู่ร่วมกับโจนาธานนั่นเองนะคะ
ครับ ทีนี้พอขัดสีชวีวันเสร็จเขาบอกว่าไม่ได้ดูอ่อนเยาว์ลงนะฮะไม่ได้ดูว่าแบบกลายเป็นเต่าวัย 20 นี้ไม่ใช่
Baby Face อย่างนี้ไม่ใช่
นะครับก็ยัง100 กว่าปีอยู่ดีแต่ว่าแลดูสะอาดขึ้นแล้วก็มีสีที่จางลงนะฮะและสำคัญคือเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าโจนาธานเนี่ยมีความสุขกับประสบการณ์ใหม่ๆในการอาบน้ำ
โอ้ค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะนอกจากจะหล่อและดูดีแล้วพร้อมที่จะต้อนรับเชื้อพระวงศ์ที่จะมามอบสนามบินใหม่บนเกาะเซนต์เฮเลนาในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ด้วย
นั่น
เพราะฉะนั้นเราก็เหมือนการมอบชีวิตใหม่ให้พี่เต่าคนนี้ด้วยเพราะว่าตัวนี้นี่ไม่ได้อาบน้ำมา100
ด้วยเหมือนกัน
กว่าปีแล้ว <laughs> พอได้อาบปุ๊บก็น่าจะเหมือนแบบชุบชีวิตใหม่พี่เต้ฉันเกิดใหม่แล้ว
เย่ ประมาณนั้นจริงๆก็ลองไปค้นดูเล่นๆนะฮะว่าทำไมเราถึงจะเรียกกลิ่นโดยเฉพาะรักแร้เนี่ยว่ากลิ่นเต่านะกลิ่นของเรามันเกี่ยวก็เขาบอกจริงๆมีคนเขาเสนอนะมาว่าน่าจะเป็นไปได้ว่ากลิ่นของขี้เต่านะขออภัยฮะ
สงสัยเหมือนกัน ค่ะ
คือมูลของเต่าเนี่ยเวลาออกมาใหม่ๆมันจะเหม็นเหม็นจัดเลยเหมือนคราบเหงื่อคราบไคลคนที่เวลาหมักหมมนานๆ
ค่ะ อืม
ก็เลยว่ามันมาจากกลิ่นขี้เต่าแต่ว่าด้วยความที่ว่าพอใช้คำว่าขี้มันอาจจะไม่สุภาพก็เลยเหลือแค่กลิ่นเต่า อะไรอย่างนั้น
ก็เลยเป็นคำเปรียบเปรยว่าเหม็นเหมือนกลิ่นเต่าอย่างนี้
อะไรอย่างนั้น ใช่นะฮะแล้วเวลาถึงเวลาใครจะโชว์จักรแล้นี่ดูดิเต่าฉันสวยไหมไม่มีขนเลยก็เลยกลายว่าอนุมานต่อขยับไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะ
อย่างนี้นี่เองนะคะ
อ่ะ จากบนบกเราลงไปในน้ำกันบ้างดีกว่าคลิปนี้นำเสนอหลายประเด็นอยู่ครับทั้งความใจร้ายมักง่ายของมนุษย์บางส่วนที่พอตาข่ายดักปลาติดกับหินหรือปะการังก็ทิ้งมันซะเลยผ่านทำให้สัตว์น้ำตัวน้อยๆอย่างปลาปักกระเป้าตัวนี้ได้รับผลกระทบไปแต่เราก็ได้เห็นความรักความห่วงใยของปลาอีกตัวที่ไม่แน่ใจว่าเป็นคู่ชีวิตหรือเป็นแม่ลูกก็ไม่ทราบนะครับอยู่เคียงข้างไม่ไปไหนและแน่นอนสะท้อนมุมดีๆของพี่คนนี้ที่อุตส่าห์เสี่ยงกับน้ำจากหนังปลาอุตส่าห์ดำลงไปค่อยๆตะไบตาข่ายจนขาดทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้นดูไปลุ้นไปและสุดท้ายท้ายสุดครับท่านผู้ชมครับ Happy Ending ครับปลาหลุดออกมาจากตาข่ายรอดตายคนตัดและคนถ่ายคลิปนี้ก็มีความสุขไปตามๆกันวู้ขออย่างชั่วหน่อยครับ อ่ะกลับขึ้นบกกันต่อ ไปต่อที่เรื่องราวของอุบัติเหตุรถชนคนข้ามถนนนะฮะแต่ว่าที่น่าประทับใจมากๆเลยคือผู้คนเนี่ยช่วยกันยกรถผู้บาดเจ็บนะครับช่วยผู้บาดเจ็บเนี่ยในเพียงเวลาไม่ถึง1นาทีครับดูดีๆนะครับทุกวินาทีเมื่อเกิดอุบัติเหตุล้วนมีค่านะครับเหตุร้ายครั้งนี้เกิดที่ชูเชงเคาน์ตี้ในเมืองจีนนี่ดูดีๆนะฮะเมื่อรถตู้เนี่ยขับชนหญิงสาวที่กำลังข้ามถนนตรงทางม้าลายและเธอไปไหนฮะไปติดอยู่ใต้ท้องรถ คนที่เดินมาเห็นเหตุการณ์ก็เลยรีบวิ่งมาช่วยทันทีพร้อมกับคนในรถตู้จากนั้นนะครับก็คนอื่นๆไม่ว่าจะเดินไปเดินมาหรือคนขับรถเนี่ยก็มาช่วยกันนะครับในการยกรถตู้ออกอย่างรวดเร็วเพื่อดึงร่างผู้เคราะห์ร้ายรายนี้ออกมาแล้วเขาบอกว่าใช้เวลาเพียงแค่48วินาทีเท่านั้น
โอ้ย
นะฮะแล้วผู้หญิงเคราะห์ร้ายคนนี้เนี่ยก็บอกว่าบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะไม่ถึงขั้นอะไรแตกหักอะไรนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็สะท้อนถึงว่าการร่วมกันช่วยเหลือผู้ประสบเหตุเนี่ยในวินาทีที่มีค่าเนี่ยแต่ทั้งนี้ครับก็ต้องตระหนักเสมอว่าหากจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเนี่ยก็ต้องทำอย่างถูกวิธีหรือถ้าทางที่ดีเนี่ยตอนเคลื่อนย้ายเนี่ยควรจะมีอุปกรณ์หรือว่าคนที่เป็นจริงๆคนที่ตกตึกเนี่ยเมืองนอกเมืองนาเนี่ยเอ็มตกมาเนี่ยห้ามไป
ใช่ค่ะ ขยับเขา
ขยับเขานะเพราะว่าโอกาสที่เขาจะฟ้องเรามันกลับมันง่ายนะโดยเฉพาะเวลาไปจับแขนจับขาแล้วยกแบบยกเหมือนแบบ
อืม คือบางครั้งถ้ายกผิดท่าเนี่ย
ให้ตัวอ่อน ใช่
กระดูกเขาเนี่ยอาจจะ
มันเคลื่อน
เคลื่อนหนักกว่าเดิมอีกก็ได้
นะฮะโดนฟ้องเอาง่ายๆนะฮะคนหวังดี
ใช่ถูกต้อง ถ้าสมมติว่าเขาหล่นลงมาก็ปล่อยเขาไว้ก่อนหาคนที่เป็นจริงๆอะเนาะ
ครับ
มาค่อยเคลื่อนเขาดีกว่านะคะ ก็ยังคงอยู่กับเรื่องบนการใช้รถใช้ถนนอยู่เหมือนกันบนท้องถนนนะคะ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นของรถยนต์ไร้คนขับค่ะพี่เต้เคยรู้จักใช่ไหมคะ
แน่นอน
อันนี้เลยค่ะเขานำมาทดลองแล่นบนถนนได้เกิดขึ้นแล้วจริงๆนะคะ ที่รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกานั่นเอง เมื่อเดือนที่ผ่านมาแต่ว่าภาพเนี่ยเพิ่งมาเผยแพร่ในเมื่อเดือนนี้นะคะ
ชนมาเดือนนึงแล้วนะ
ใช่ค่ะชนมาเดือนหนึ่งแล้ว รถที่ชนคือรถยนต์ที่ติดตั้งเซ็นเซอร์ ระบบพิเศษเพิ่มเติมเพื่อให้ขับเคลื่อนได้อัตโนมัตินั่นเองค่ะ
ครับ
ขณะเกิดเหตุนะคะ มีเจ้าหน้าที่ผู้ทดสอบนั่งอยู่ในรถ1คนนะคะ แต่ไม่ได้ทำหน้าที่บังคับรถแต่อย่างใดนะคะ
แล้วไปชนกับใครนี่รถบัส
ชนกับรถบัสค่ะ ซึ่งมีผู้โดยสารนั่งมาจำนวนหนึ่ง น่าจะประมาณเกือบ10คนกว่าๆได้นะคะ
ครับ ซึ่งทางบริษัทที่ทดลองรถไร้คนขับเนี่ยคือเปิดเผยแล้วกันก็คือของ Google เนี่ยนะฮะบอกว่าขณะที่รถยนต์กำลังจะเปลี่ยนเลนเนี่ยรถคู่กรณีเนี่ยแล่นมาก็ไม่ได้เร็วนะแต่มีช่วงทิ้งห่างทำให้ระบบรถไร้คนขับเนี่ยคำนวณแล้วว่าน่าจะแทรกรถบัสได้นะ
ค่ะ อื
ตูบเลยครับ
ม ใช่ค่ะ แต่พอดีว่ารถบัสเนี่ยไม่ได้ชะลอความเร็วลงค่ะ จึงเกิดการเฉี่ยวชนกันเล็กน้อย ผู้โดยสารรถบัสไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ครับ อ่าฮะ
เพียงแต่ว่าเทคโนโลยีเนี่ยถึงแม้ว่าจะล้ำขนาดไหนอ่ะเหตุการณ์พวกอุบัติเหตุก็สามารถเกิดขึ้นได้อยู่เสมอเลย
จริงอันนี้เรื่องจริง
ซึ่งจริงๆก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าถ้าสมมติว่าใส่สมองคนเข้าไป
สมองกล
สมองกลค่ะถ้าสมมติว่าใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วก็คำนวณว่าถ้าสมมติจะเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุอย่างเงี้ยจะเลือกสถานการณ์ไหนดีเช่น
อือฮึ อ่า อ่า
ถ้ามีผู้โดยสารที่เป็นคนแก่ คนท้อง
อ่า
หรือว่าผู้โดยสารที่นั่งกันมาอยู่เยอะๆเนี่ยจะเลือกชนใครดี
อืม
ถ้าต้องเกิดอุบัติเหตุจริงๆอืมใช่ค่ะ
ถ้าจำเป็นถ้าต้องชนต้องชนใครดีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะขอแนะนำนะฮะ Google ถ้าอยากจะฝึกให้รถของท่านเนี่ยมีประสิทธิภาพจริงๆนะฮะลองมาวิ่งเส้นสะพานพุทธแฮปปี้แลนด์นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีรถเมล์สายหนึ่ง นะฮะเลขสวยๆนะครับที่จะมาโชว์ท่านได้เลยนะฮะว่าการขับอย่างปลอดภัยเนี่ย มันเข้ากับ ประเทศอื่นๆไหมอะไรเงี้ย
มาทดสอบได้ที่นี่เลยจริงๆนะคะ
มาถ้าคุณผ่านสนามนี้ไปได้ Google ไปได้ทั่วโลกครับ
โอ้โห
บอกได้เลย เอาต่อไปฮะช่วงนี้สถานการณ์ภัยแล้งน้องเอ็มนะฮะเวลาแล้งเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาว่าเราจะเจอฝูงสัตว์เนี่ยที่เขาจะอพยพถิ่นฐานไปเจอบ่อน้ำตรงไหนผู้ฝูงวัวฝูงควายวิ่งกรูกันเข้าไปนะฮะแต่ว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ไม่ได้มีเฉพาะสัตว์ไม่ได้มีเฉพาะพวกวัวควายนกแมลงเท่านั้นนะฮะแต่น้องงูเองก็เหมือนกัน
ค่ะ โอ้น่ากลัวมากเลยนะพี่เต้
งูเจอแล้งมันก็หลบ
เหมือนหนาวเขาก็หนีเหมือนกันพอร้อนเขาก็หนีเหมือนกันนะ
หนี เอ็มจำได้ไหมตอนน้ำท่วมใหญ่ปี54ที่งูจำนวนมากเนี่ยหนีเข้าบ้านคนเพราะมันไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
นอกจากงูไม่พอค่ะยังมีจระเข้ด้วยนะคะ
จระเข้ด้วยแต่อันนี้เคสนี้จระเข้ยังไม่มาแล้งนี้ไอ้เข้ยังไม่มาแต่งูมาแล้วครับท่านผู้ชมครับเจ้าที่กู้ภัยอิสระนครนายกเนี่ยได้รับแจ้งความว่ามีงูขนาดใหญ่นะอยู่ในห้องน้ำอยู่ติดกับเตียงนอนของชายพิการคนหนึ่งชื่อคุณเสริมช่างเพชรผลเนี่ยฮะอายุ57แล้วก็เลยรีบไปเร่งจับนะฮะนี่คุณผลก็นั่งวีลแชร์เนี่ยก็โอ้ยกลัวกลัวทำยังไงดีเนี่ยตัวเองจะเผ่นไปไหนก็ลำบากนะฮะที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวนะมีหญ้ารกทึบปกคลุมบริเวณบ้านนะฮะแล้วมีร่องรอยของหญ้าที่ถูกไฟไหม้นะฮะมันแล้งจัดก็เลยไฟไหม้ก็เลยคาดว่างูน่าจะหนีเข้ามานะฮะหรือช่วงนี้
<laughs> อันนี้น่ากลัวมาก อือหือ อืม
ภัยแล้งอาหารในป่าไม่ค่อยมีงูเลยว่าเอ้ยมาหาดีกว่าแล้วมาเจองูเจ้ากรรมฮะกำลังคาบกบอยู่พอดี
อื
พวกนี้ก็งงอะไรวะ
ม
ไม่เคยเห็นงูกินกบว่าไงมาถ่ายรูปอะไรกันเยอะแยะก็ว่ากันไปนะฮะ
แล้วงูที่เห็นนี่คือเป็นงูอะไรคะไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
นี่เขาบอกว่างูเขาบอกเป็นงูสามเหลี่ยมนะฮะเป็นงูสามเหลี่ยมขนาดใหญ่ขนาดยาวประมาณ2 เมตรครึ่งน้ำหนักตัวเขาเนี่ย 10 กิโลคือถามว่างูชนิดนี้มีพิษไหมบอกเลยว่ามีพิษรุนแรง
โอ้
นะฮะเพราะฉะนั้นต้องระวังเลยทีเดียวก็มีการเคลื่อนย้ายคนพิการออกจากที่เกิดเหตุก่อนนะครับเพราะเกรงว่างูเนี่ยจะทำอันตรายได้แล้วก็ใช้เวลาประมาณเกือบ20 นาทีนะในการจับงูเนี่ยให้เขา ที่เลื้อยเนี่ยนะฮะบนคานห้องน้ำแล้วก็จับใส่กระสอบซะแล้วก็เอาไปปล่อยธรรมชาติก็ในงานนี้นอกจากกบตัวเมื่อกี้แล้วก็ไม่มีใครหรือตัวอะไรได้รับบาดเจ็บอีกครับ
ค่ะ แต่ว่าก็อันตรายเหมือนกันนะคะเคยได้ยินมาว่าเจ้างูสามเหลี่ยมนี่มีพิษแรงเหมือนกันนะใครที่ทนไม่ได้นี่มีถึงเสียชีวิตเลยนะพี่เต้
ยังดีนะแค่สามเหลี่ยมถ้ามาสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมงูหกเหลี่ยมนี่พิษร้ายหนักเลยนะ
แค่สามเหลี่ยมก็ทำเอาคนตายได้เหมือนกันแล้วค่ะ
แต่งูสามเหลี่ยมว่าน่ากลัวแล้วคนเล่เหลี่ยมเนี่ยน่ากลัวกว่า
<laughs> ถูกต้อง
นะไปต่อกันที่เรื่องราวของความรักความสามัคคีของคนที่เรียกว่ามีความเชื่อมีความศรัทธาที่ต่างกันนิดหนึ่งน้องเอ็ม
ใช่ค่ะเราไปกันที่ภาคใต้กันดีกว่าค่ะจังหวัดตรังตำบลสุโสนะคะที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลมีการจัดความสามัคคีของชาวบ้านภายในตำบลค่ะโดยมีการให้แข่งขันกีฬากัน
ครับ
สำหรับชาวไทยพุทธแล้วก็ไทยมุสลิมค่ะที่อยู่ด้วยกันในหมู่บ้านนี้นะคะชาวบ้านที่นี่นะคะมีทั้งชาวไทยที่นับถือพุทธแล้วก็ศาสนาอิสลามอยู่ร่วมกันเป็นจำนวนมากนะคะส่วนใหญ่ก็จะทำอาชีพสวนยางพารานั่นเองค่ะ
ยะ ถูกต้อง กรีดยางว่างั้นเถอะ
ซึ่งเมื่อเข้าช่วงหน้าแล้งชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะหยุดกรีดยางพาราทำให้มีเวลาว่างมากขึ้นก็เลยมีการมาแข่งขันกีฬากันพี่เต้
ดีมากเลย
ส่วนคุณผู้หญิงนะคะก็รวมตัวกันเต้นแอโรบิก
and one and two and three นี่อันนี้หามากอันนี้หามากดูนี่นะดูปล่อยลูกโป่งปล่อยปุ๊บไม่ขึ้นจ้า
and two and three แล้วคุณผู้ชายทำ ทำไมคะ โหพี่เต้อากาศร้อนนะไอ
หนักไปหน่อย
<laughs> อากาศมันอาจจะร้อนด้วยแหละแล้วก็ด้วยความที่น้ำหนักอาจจะไม่พอตัวกระดาษอาจจะหนักด้วย
อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าตอนสูบทีแรกอะตอนเช้าเตรียมไว้มันโอเคไงแต่พอสายๆปล่อยปุ๊บมันไม่ขึ้นเว้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ค่อยๆซึม นั่นน่ะสิค่ะพอคุณผู้หญิงนะคะมาเต้นแอโรบิกดิคุณผู้ชายทำอะไรคะก็เป็น
นะฮะ ไทยเล่นอะไรมั่งอะ
เชียร์ลีดเดอร์ค่ะก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์เชียร์ภรรยาก่อน
อ๋อเหรอ อ๋อ
แล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่ากีฬาที่ชาวบ้านนิยมกันก็คือฟุตบอลวอลเลย์บอลและการเต้นแอโรบิกนั่นเองค่ะซึ่งจะมีการฝึกซ้อมกันในช่วงเย็นหลังจากเสร็จภารกิจจากยางพารานั่นเองนะคะ
ครับผม อ่า
แต่เมื่อเดือนมีนาคมแล้วก็เมษายนทุกปีเนี่ยทุกครอบครัวจะว่างจากภารกิจ
อืม
ก็จะมีเวลามาแข่งขันกีฬาร่วมกันได้มากขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะคะ
ครับ ก็จังหวะนี้ก็ไม่ได้มีการแบ่งนะครับพุทธทีมหนึ่งมุสลิมทีมหนึ่งไม่ใช่
รวมกันเลยค่ะ
สามัคคีกันนะครับมีความสุขนะฮะซึ่งว่าไปแล้วเนี่ยที่ซูโซะเนี่ยมีคนที่นับถือพุทธกับนับถืออิสลามเนี่ยจำนวนใกล้เคียงกันนะ
ใช่ค่ะ
ครับซึ่งเขาบอกว่านี่ที่เนี่ยไม่ได้มีประเด็นไม่ได้มีประเด็นเหมือนกับ
เขาอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข
บางพื้นที่ใช่นะฮะซึ่งเขาบอกว่าตำบลซูโซะเนี่ยนะเขาบอกว่ามีคดีเกี่ยวกับทรัพย์สินและชีวิตเนี่ยน้อยมากคือมีการทำร้ายร่างกายทำลายขโมยของน้อยมากนะฮะเป็นแบบอย่างแก่ชุมชนอื่นๆเลยที่ใครอยากจะสร้างความสามัคคีความรักในชุมชนเนี่ยลองเอาแนวอย่างนี้เอากีฬาไปลงคนรู้จักกันปุ๊บก็รู้ว่านี่บ้านเพื่อนก็คงไม่ขอขโมยบ้านเพื่อนแล้วกันอะไรอย่างนี้
อืม แต่ก็ดีนะเหมือนกับว่าพอมีการมารวมตัวกันสร้างสามัคคีแบบเนี้ย
อืม
ก็มีความรักแล้วก็มีกิจกรรมที่ได้มาทำร่วมกันด้วย
ครับผม
ทำให้ไม่มีความแตกแยกไงพี่เต้
อ่า
น่ารักดีนะคะ
ครับผมจากความแตกแยกแล้วมาดูความแตกต่างดีกว่าปกติน้องเอ็มถ้านึกถึงการดูพลุเนี่ยบรรยากาศต้องเป็นยังไง
โอ้กลางคืนก่อนเลยจะได้เห็นชัดๆ
ใช่นะแล้วก็
เพราะว่าถ้าเป็นกลางวันจะเห็นไม่ชัด
ถ้าได้แบบลมเย็นๆนิดนึงมีแสงสีเสียงนะฮะแต่ว่าอันนี้มาใหม่ครับท่านผู้ชมครับเล่นพลุกันตอนกลางวันเลยทีเดียว
อ๋อใช่ค่ะ
นี่คือการจุดพลุในตอนกลางคืนเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาเกินไปแล้วนะฮะคราวนี้เรามาดูการจุดพลุตอนกลางวันบ้างดีกว่าเพราะการจุดพลุกลางวันเนี่ยมีขึ้นที่ Arab Museum of Modern Art ที่ประเทศกาตาร์ครับเงินเหลือหรือไงไม่ทราบนะก็ว่าน่าตื่นตาตื่นใจไม่แพ้พลุกลางคืนเลยทีเดียวหนึ่งในผู้ดำเนินการจัดพลุเนี่ยบอกว่าแม้การจุดพลุตอนกลางวันในช่วงที่ท้องฟ้าสว่างเนี่ยจะไม่เห็นกันบ่อยนักเนี่ยแล้วก็มีพลุกลางคืนที่ท้องฟ้ามืดมิดเนี่ยนะฮะส่วนมากจะจุดกันเนี่ยแต่ก็มีคนสอบถามอยู่เรื่อยๆเพื่อไปใช้ในโอกาสต่างๆนะฮะเช่นพิธีเปิดงานกีฬางานอีเวนท์ที่ต้องจัดกลางวันเนี่ยก็อยากจะลองจัดดูว่าอ่ะอยากจัดก็จัดให้ประมาณนั้นนะฮะก็เลยเป็นภาพมุมมองที่อาจจะแตกต่างกันนิดนึงนะซึ่งก็ในทางกลับกันคือทำให้เราเห็นควันเยอะมากซึ่งเป็นควันที่เราจะไม่เห็นในช่วงกลางวันไอ้ช่วงกลางคืนเพราะจุดกลางคืนที่ตุบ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 พอเห็นไฟสว่างปุ๊บ
อืม ใช่ค่ะ อืมกลางคืน เราจะเห็นแต่สีแดงสีเขียวสีฟ้าสีเหลือง
อะไรอย่างนั้น แต่นี่เราเห็นเลยว่ามันมีเรียกว่าควันที่มันคาอยู่จริงๆนะเพราะในการที่เราจะจัดกิจกรรมที่มีพลุมีอะไรเนี่ยก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามลพิษหรือว่าเรียกว่าเขาเรียกอะไรซัลเฟอร์ที่มันจะตามมาจาก
อืม ค่ะ สิ่งที่จะตามมาหลังจากการจุดพลุจะเป็นอย่างไรบ้าง
นะฮะก็ดีได้เห็นนี้ก็คลาสสิกดี
ก็ดีนะคะเพราะไม่เคยเห็นมุมมองในตอนกลางวันเลยว่าพลุจะออกมาเป็นในรูปแบบไหน
ครับผม ใช่ฮะจะมีก็บางทีแบบจุดงานศพอะที่มีเสียงเน้นเสียง
ใช่แต่ก็มีแบบว่าไม่นานมากไงคะพี่เต้
ใช่ฮะ
ในช่วงนี้นะคะสถาบันการศึกษาก็มีการรับปริญญากันเยอะมากเลยพี่เต้แล้วพิธีที่เขาทำกันอยู่บ่อยๆก็คือการบูมให้กับพี่บัณฑิต
ครับผม อืม
ที่จบใหม่ถูกไหมคะแต่ว่าอันนี้แปลกใหม่หน่อยค่ะเราไปดูคลิปกันเลยนะคะคลิปมาจาก
ใช่ฮะ
Facebook คุณสุพิวัฒน์ชุมยางศิลป์ค่ะเมื่อพี่จบบัณฑิตแล้วเป็นประเพณีนะคะที่น้องๆปีหนึ่งจะต้องมาวีดบูมแสดงความยินดีแต่บูมแบบทั่วไปมันธรรมดาค่ะ
ใช่
สังเกตดูดีๆนะคะ ตรงกลางรุ่นพี่เนี่ยจะนั่งม้าอยู่
อ่ะ
ขี่ม้าอยู่ เพราะว่าต้องมี prop สักนิดนึง
อ๋อ
อันนี้เหตุเกิดที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ จะให้ยืนร้องเฉยๆมันก็เชยไปแล้ว ก็เลยมี prop สักนิดนึง
อืม
ซึ่งมีการนำม้าเข้ามาแต่ว่ามีให้ถ่ายรูปมีให้แบบว่าเล่นกับมันแต่ว่าไม่เก็บเงินนะคะพี่เต้
ครับผม
ซึ่งน้องๆก็มีการบูมไป 2-3 รอบแล้วแหละ
โอเค
แต่ว่าไม่สำเร็จผล เพราะว่ารุ่นพี่บอกว่าเบาไป ถ้าดังกว่านี้ดังจนกว่าม้าจะรู้สึกตื่นเต้นด้วยอ่ะ
เขาบอกให้บูมให้ม้าตกใจก็ได้ถึงจะให้ผ่าน
แล้วพี่ถึงจะให้ผ่าน ใช่ถึงจะให้ผ่าน
คิดได้ไง
น้องก็ทำอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ นี่เลยไปดูความตั้งใจของคุณน้องเขานะคะ ว่ากว่าจะทำสำเร็จ
นั่นไงฮะ
ท้ายที่สุดนะคะ พอทำสำเร็จปุ๊บม้าตกกระจายวิ่งหนีเลยค่ะ วงเวิงแตกหมดเลยพี่เต้
อ๋อเหรอ
บูมเบอร์ไม่บูมแล้วค่ะ
นั่นไงแต่ว่าถ้าเกิดจะถ้าม้าไม่สบายเอาอะไรมารักษาเขาเนี่ยระวังตำรวจจับนะ
ทำไมคะ
ยาม้าไง
โอ้
ตำรวจมันกลายพัฒนาเป็นยาบ้าไปแล้วต้องระวังนิดหนึ่งยาเสพติดไม่สิ่งที่ดีนะครับท่านผู้ชมครับ
<laughs> ค่ะ
ไปดูอีกหนึ่งวิธีของอันนี้ไปดูคนที่เรียกว่าเหล่าฝีมือช่างทั้งหลายเพราะเราทราบมาว่ารายการเราเนี่ยผู้ชายดูเยอะนะฮะ
ค่ะ
ไปดูวิธีการฉาบนะครับหรือว่าการขึ้นปูนนะฮะไปดูวิธีที่ไอเดียดีมากเลย อันนี้ก็จะดูนะครับอุปกรณ์ต้องใช้ไม่มีอะไรยากครับก็มีถังใช่ไหมฮะแล้วมีตัวปูนใช่ไหมตักใส่ปุ๊บแล้วเป็นไงรู้ไหม นี่เลยครับปื๊ด
เหมือนพ่นเลยอะค่ะใช่ไหม่
ใช
โอ้โห
ใช้ระบบการพ่นปูนแทนที่จะต้องไปฉาบเนี่ย ไอเดียดีๆเครื่องพ่นช่วยขึ้นปูนเนี่ยช่างจะลดเวลาการทำงานได้เร็วขึ้นแต่ก็ยังต้องใช้คนอยู่ดีนะครับถ้าจะให้เร็วเนี่ยคนหนึงพ่นอีกคนหนึงถือสามเหลี่ยมคอยมาปาดหน้าอีกทีก็น่าจะดีเหมือนกันนะฮะที่เรียกว่าเอาเกียงมาปาดนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ว่าจะเทคนิคไหนเนี่ยก็ขอให้ดูนิดนึงนะฮะขอให้หนึ่งคือมาตรฐานเนี่ยต้องแข็งแรงก่อนส่วนความสวยงามความรวดเร็วเนี่ยค่อยตามมาอีกที นะโอ้โหไม่ธรรมดาแต่ภาคหลังนี่หลายคนเขาชอบแนวแบบปูนเปลือยนะไม่ชอบทาสีไม่อะไร
ใช่
นะ
มันจะให้ความแบบว่าดูเหมือนบูติกหน่อย
อะไรอย่างนั้นแต่หนาวหนาวเวลาเจอปูนเปลือยมันเย็นมากถ้าไม่ปูกระเบื้องไม่อะไร
ใช่ถูกต้องยิ่งเปิดแอร์นะแล้วเดินด้วยเท้าเปล่าเนี่ยยิ่งแบบโอ้โหเย็นแบบอย่าเยือกเลยแหละ
ครับบางบ้านนี่ลื่นด้วยที่สำคัญคือ
ใช่ค่ะพูดถึงลื่นพี่เต้
นะ ครับผม
สระว่ายน้ำเนี่ยถ้ามีสระว่ายน้ำอยู่ในบริเวณที่มีเด็กเยอะๆเนี่ยพี่เต้ว่าอันตรายไหม
อันตรายดิ
สมมุติถ้าเด็กตกลงไปหรือว่าสัตว์เลี้ยงตกลงไปในสระน้ำอันตรายเนาะ
ต้องถ่ายคลิป
บางทีเราถ่ายไม่ทันไงพี่เต้
อ๋อต้องช่วยก่อนนะช่วยเด็กก่อนโอเคขอโทษ
เราต้องช่วยก่อนค่ะอันนี้เราไปดูวิธีการเปลี่ยนสระน้ำให้เป็นพื้นกันดีกว่าค่ะ
ครับผม
นี่เลยค่ะ เพียงแค่กดปุ่มเท่านั้นนะคะ พื้นระเบียงก็จะยุบลง เผยให้เห็นสระน้ำด้านล่างค่ะ
อุ้ย
คือเป็นสระน้ำได้ด้วย แล้วก็เป็นพื้นได้ด้วย
อ่า
ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ใช้งานในการว่ายน้ำ
อ๋อ ครับผม
สมมติไม่อยากให้เด็กๆไปวิ่งเล่นแถวนั้นก็
อืม
กดปุ่มให้มันเป็นพื้นขึ้นมาซะ
อ๋อแล้วถ้าอยากไหว้
ก็จะอยู่ในระดับ ถ้าสมมติว่าอยากว่ายก็กดปุ่มแล้วมันก็จะลดระดับลงไปเป็นสระว่ายน้ำอีกทีหนึ่ง
อ๋อ โอเคหรือว่าถ้าช่วงลอยกระทงก็กดครึ่งเดียวให้พอลอยได้เป็นพิธี
ถูกต้องค่ะ
กดขึ้นปุ๊บเก็บกวาดกระทงพรัดโอ้โห
ง่ายๆเลย
แจ่ม
ซึ่งการซ่อนสระน้ำใต้พื้นระเบียงเช่นนี้นะคะ มีประโยชน์เพราะช่วยเพิ่มความปลอดภัยนั่นเองค่ะ
ครับ
เมื่อไม่มีการใช้สระนะคะ พื้นที่ยุบลงนี้สามารถปรับระดับความลึกของสระน้ำได้ด้วย เพื่อไม่ให้เด็กนะคะ
อืม
หรือผู้ที่เพิ่งหัดว่ายน้ำเนี่ยตกลงไปแล้วก็จมน้ำพื้นจะมีทั้งแบบไม้แล้วก็คอนกรีตค่ะ และขั้นบันไดก็สามารถปรับได้เช่นกัน
ครับ อืม
ถ้าดูดีๆก็จะมีการปรับขึ้นปรับลงให้มันเป็นระดับเดียวกันก็ได้
ครับ
พอเป็นสระว่ายน้ำก็สามารถปรับให้มันเป็นบันไดก็ได้
แจ๋วมาก นะฮะ
ราคาใช่ย่อยนะคะพี่เต้320 เหรียญต่อ square foot นะคะ ต่อ1 square foot
โอ้ คูณเข้าไปเดี๋ยวว่าอยากได้สระใหญ่แค่ไหนก็จัดไป
อืมใช่ค่ะ
ว้าวไม่ธรรมดานะฮะอันนี้เมื่อกี้นี้คือเปลี่ยนพื้นที่ธรรมดาให้กลายเป็นสระน้ำเรามาดูการเปลี่ยนพื้นที่ที่เป็นน้ำนะฮะอย่างในแม่น้ำในคลองเนี่ยให้กลายเป็นป่าดีกว่า
ค่ะ อืม
ไอเดียดีๆนะครับของที่เนเธอร์แลนด์ครับขณะนี้หลายประเทศเนี่ยเจอปัญหาเรื่องของป่าไม้ถูกทำลายนะครับซึ่งเนเธอร์แลนด์เนี่ยเขามีความคิดในการเพิ่มเติมพื้นที่สีเขียวโดยการปลูกต้นไม้ลอยน้ำครับ ชาวเมืองรอตเทอร์ดัมเนี่ยได้พบกับสีสัน แต่งแต้มอ่าวชื่อว่า Rijnhaven นะครับนั่นคือต้นไม้ Dutch Elm นะครับ Dutch Elm เนี่ยเอามา 20 ต้น แล้วเขาไปปลูกไหน ปลูกในทุ่นลอยน้ำเก่านะครับที่เปิดตัวมา ไม่กี่นานนี้ในวันต้นไม้แห่งชาติเนเธอร์แลนด์นะครับจริงๆโครงการนี้เขาคิดมาตั้งแต่ปี 55 แล้วนะครับโดยมีการศึกษาว่าเราจะเอา1เอาต้นไม้อะไรที่เหมาะสมดีเพราะว่ามันต้องส่วนหนึ่งคือต้องทนน้ำเค็มได้เพราะว่ามันมีน้ำเค็มที่ไหลเข้าไหลออกนะฮะก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละต้องเอาไอ้เจ้าต้น
ค่ะ
Dutch Elm เนี่ยนะครับ เพราะมันต้านทานได้และอากาศ มันต้องทนกับแรงคลื่นได้นะครับ2และเอาอะไรใส่ดีเขาเลยบอกอย่างนี้แล้วกันเราเอาทุ่น นะครับซึ่งจะมีถังเก็บน้ำได้ถึง600 ลิตรเพื่อเป็นแหล่งน้ำสำหรับต้นไม้แล้วกันนะครับก็เลยได้ความว่าเอาทุ่นที่เดิมเนี่ยอยู่ที่ทะเลเหนือเนี่ยเอามาไว้ตรงนี้แล้วก็ใส่ต้นไม้ลงไปนะครับโครงการนี้เป็นแรงบันดาลใจมาจากงานศิลปะ
ค่ะ ค่ะ
คือคนที่เคยคิดได้เนี่ยเขาไปดูศิลปะเขาบอกว่า
อืม
In Search of Habitus ซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นโครงการอันนึงซึ่งเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งได้ดูนะฮะเป็น งานศิลปะที่จินตนาการว่าถ้าน้ำท่วมโลกเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ค่ะ
แล้วก็เขาไปเห็นว่าต้นไม้มันก็ต้องอยู่สิเพราะมนุษย์ต้องใช้ออกซิเจนเพราะฉะนั้นคืออ๋อรู้แล้วเราก็ต้องทำพื้นที่ให้เป็นต้นไม้ลอยเป็นเกาะได้
ก็คือถ้าสมมติว่าเป็นน้ำในอนาคตเนี่ย เราต้องมีพื้นที่สีเขียวด้วยว่างั้นเถอะ
ใช่ ถูกต้องฮะก็เลยเป็นที่มาว่าอย่างนี้มาทำเป็นอันนี้แล้วกันนะครับก็เลยกลายเป็นว่าได้แรงบันดาลใจมาจากงานศิลปะซึ่งนอกจากโครงการปลูกต้นไม้ในทุ่นลอยน้ำเนี่ยนะฮะยังจะมีแผนที่จะสร้างแท่นลอยน้ำจากขยะพลาสติกรีไซเคิลที่เก็บได้จากบริเวณท่าเรือเพื่อสร้างเป็นสวนลอยน้ำซึ่งจะเสริมพื้นที่สีเขียวนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่ในเมืองเนี่ยเอาจริงคือค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับแล้วก็พื้นที่น้ำเนี่ยก็ยังมีเยอะอยู่พอสมควรซึ่งโครงการนี้เขาบอกว่าขอเวลาอีกสัก5ปีเต็มที่10ปีเนี่ยจะเห็นผลแล้วก็บริเวณนี้ที่เป็นน้ำอยู่นี่นะฮะมันจะกลายเป็นพื้นที่สาธารณะที่ผู้คนมาพักผ่อนมาดูป่าและที่สำคัญคือปั่นจักรยานได้และใกล้ชิดธรรมชาติมากขึ้นจ้า
อืม ค่ะ ค่ะ อือหือเหมือนเป็นการเสริมสร้างพื้นที่สีเขียวให้มีมากขึ้น
ใช่ครับ
จากศิลปะบนน้ำโดยการปลูกต้นไม้นะคะ เรามาดูศิลปะจากการฉายภาพ projection ขึ้นบนใบหน้ากันดีกว่าค่ะ
อืม เหรอ
ใช่ค่ะ นี่นะคะเป็นผลงานสวยๆ งามๆ ของศิลปินชาวญี่ปุ่นที่ชื่อว่าโนบุมิชิอาซาอินะคะ ชื่อผลงานนี้มีชื่อว่า Connected Color ค่ะ โดยใช้เทคนิคที่เรียกว่า projection mapping ค่ะ ก็เหมือนเป็นการฉาย Projector ที่เราเรียนกันนะพี่เต้แต่ว่ามีแสงสีเพิ่มขึ้นมาอีก
อ๋อโอเค โอ้
แล้วก็ฉายบนหน้าคนเลย ก็จะมี
ครับ
emotion ที่แตกต่างกันออกไป
โอ้ยแต่ว่า
เหมือนเป็นการวาดระบายหน้าด้วยสีจริงๆเลยนะ
ครับ ใช่แต่น่าเสียดายว่าเจ้าของหน้าเนี่ยจะลืมตามาไม่เห็นตัวเองเนี่ยดิ
เขาไม่อยากจะลืมด้วยซ้ำค่ะพี่เต้มันคงจะแบบว่าแสบตามากเนอะ
นั่นเนี่ยฮะ ครับจริงๆอันนี้ก็เป็นแนวกระแสใหม่นะฮะเป็นเรียกว่า modern art สมัยใหม่ว่าหลายครั้งหลายทีเวลาเราไปฉีดกราฟฟิตี้เนี่ยแล้วมันจะมีการเลอะเทอะนะเขาจะมีบางเจ้านะคือทำในคอมเพื่อให้มันเข้ากับมุมตึกกับหลืบหน้าต่างอะไรพอดี
ใช่ค่ะ อืม แล้วเอาไปวาง
ฉายแล้วไปฉายแล้วก็ดูผลงานตัวเอง
อืม อุ้ยเหมือนเอ็มเคยอ่านเจอที่อังกฤษหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
เออ ใช่ใช่ใช่แล้วพอเช้าก็เก็บพี่เต้ก็เคยไปเจอศิลปินลักษณะนี้อยู่คนบอกพี่แล้วพี่ฉายอย่างนี้แป๊บหนึ่งนะมันสวยอยู่แป๊บหนึ่งแล้วพี่ทำไงเขาก็ตอบกลับมาเราก็หงายเงิบเลยถ่ายรูปสิครับ
ก็จริงของเขานะคะถ่ายรูปเก็บไว้นั่นคือผลงานของเขา
เออ ฉายเสร็จถ่ายรูปเก็บเรียบร้อยได้ผลงานภาพถ่ายเออเข้าท่า
อืม แล้วเปลี่ยนสถานที่ได้อยู่ทุกที่เลยนะ
ถูกต้องครับ
ไปฉายที่ไหนก็ได้
ไม่ธรรมดา
แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานที่สวยงามแล้วก็มีครีเอทีฟที่แบบว่า ล้ำจริง
นะนี่พูดถึง creativity หรือความสร้างสรรค์นะฮะไปต่อที่ผลงานของพี่ไทยดีกว่าร้อนอย่างนี้นะฮะขออนุญาตนำเสนอไอศครีมกล้วยหอมกันดีกว่านะฮะว่าอร่อยและดีสุขภาพขนาดไหนงานนี้ขอบคุณไทยทริกด้วยนะครับร้อนๆอย่างนี้จะสดชื่นก็ต้องทานไอศครีมกันเซ่ยิ่งถ้าทำเองได้ดีไปใหญ่เลยวันนี้จึงมานำเสนอนะครับวิธีการทำไอศครีมกล้วยหอมอย่างแสนง่ายเขาบอกอย่างนี้ครับน้องแอมให้หั่นเอากล้วยหอมมาสัก2ลูกนะแต่ขอสุกๆนะ
ๆอืม ค่ะ
ฮะพฤหัสอังคารเสาร์ไม่ได้ต้องสุกๆนะครับ
อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะคนละสุกกันค่ะ
อ๋อลูกสุกๆขออภัยนะครับจากนั้นเนี่ยเอากล้วยหอมเนี่ยมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นในช่องฟรีซ
อืม ค่ะ
นะครับอย่าเผลอมันต้องมีจังหวะนี้แหละขอกินสักชิ้นหนึ่ง2ชิ้นอะไรเงี้ยมันจะหมดเอา
ห้ามเผลอใช่ไหมคะ
ระวังนะครับเอาไปเรียงลักษณะนี้นะครับแล้วก็เอาพลาสติกแรปไว้นิดนึงนะครับแล้วก็เอาไปใส่ไปในช่องฟรีซ นะใส่ไว้สักระยะหนึ่งมันก็จะได้เริ่มมาเป็นก้อนแล้วทีนี้พอได้เสร็จเอาไปปั่นค่ะ
อ๋อ
คือ นะฮะแล้วก็ถ้าจะให้ใส่นมสักนิดนึงเนี่ยก็จะดีนะครับปริมาณเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบนะครับจากนั้นก็ ปั่นโลดเลยนะฮะถามว่าเราปั่นก่อนแล้วไปแช่ได้ไหมไม่ควรนะฮะเพราะมันจะเนอะ
อือหือ
กล้วยมันจะติดกับไอ้โมลิเน็กเราอะไอ้เครื่องปั่นเราอะเพราะฉะนั้นวิธีทำก็คือว่าให้แช่กล้วยให้มันเย็นโดยเนื้อใส่นมปั่นทีนี้อยากจะเอาไปอะไรดีอะ
อืม ค่ะ อ๋อ
จะเอาเป็นโยเกิร์ตเหรอหรือว่าจะเอาเป็น เขาเรียกอะไรไอ้เขาเรียกอะไรไอ้เขาเรียกอะไรนะแอมไอ้น้ำปั่นบลิสไอ้
สมูทตี้
สมูทตี้ขอบคุณมากจะเป็นสมูทตี้ก็ได้หรือเอาสมูทตี้
อืม เพราะว่าเอ็มกำลังคิดว่ามันเหมือนสมูทตี้แบบสมูทตี้กล้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่พอเสร็จปุ๊บถ้าสมูทตี้ไม่ happy ก็เอาไปเทใส่ในถังแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นอีกรอบ
ชื่อไอศครีมเขาเท่ดีนะคะ
นะ
ชื่อไอศครีมเขาเท่ๆพี่เต้เห็นหรือเปล่าคะ
ว่าไงไม่ทันดูเมื่อกี้ว่าไง
ไอศครีเมีย เห็นไหม
นะฮะ รู้เลยว่าสูตรใครเป็นสูตรใครเห็นไหมเอาขึ้นมาเสร็จปุ๊บไอติมกล้วยฮะ เท่าที่สังเกตดูข้อดีอย่างหนึ่งของการทำตรงนี้น้องเอ็มได้ดูป่าวว่ายังไม่ใส่น้ำตาลเลยนะ
อ๋อ ใช่ยังไม่ใส่อะไรเลยธรรมชาติจริงๆ
สุดยอดมีแค่กล้วยกับนมอ่ะ
ถูกต้องมีแค่นั้นเองโอ้โห
นะฮะ
ก็ใครที่กำลังรู้สึกว่าร้อนๆเนอะแล้วมีกล้วยอยู่ที่บ้านเนี่ยก็สามารถเอามาประยุกต์ทำเป็นไอติมได้เลยนะคะ
ครับผม นะฮะก็น่าจะเหมาะกับกล้วยสุดถ้าลองคิดดูผลไม้แก้ร้อนอื่นๆแตงโมเนี่ย
แตงโม
อาจจะมันจะแข็งไปป่ะ
จริงๆแล้วเอาแตงโมนะหั่นเป็นแว่นๆนะพี่เต้แล้วไปแช่ช่องฟรีซเอาออกมาราดนมข้นหวานก็อร่อยดีนะ
จริงป่ะ
อืม
เขาท่า
ไม่รู้ว่าเอ็มเห็นชินจังเขาทำอ่ะ น่าจะอร่อยอยู่นะ
ถ้าการ์ตูนทำได้ก็เราก็คงทำได้แหละเอ็ม
<laughs> ถูกต้องค่ะรายการนี้จะสมบูรณ์ไม่ได้นะคะถ้าไม่มีคลิปน่ารักน่ารักจากพวกเราสองคนค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือคิดนอกจอประจำวันนี้และประจำสัปดาห์นี้ด้วยนะครับขออนุญาตเล่าสู่กันฟังนิดนึงว่ารายการเราเนี่ยจะมีการ เรียกว่าปรับรูปแบบนะครับโดย
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนชื่อรายการแล้วก็เอาเราสองคนออกด้วยในช่วงสิ้นเดือนนี้นะฮะพูดง่ายๆคือคิดนอกจอเนี่ยหลังเดือนมีนาคมเนี่ยจะไม่มีแล้ว
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะก็จะเป็นรูปแบบของ Thai PBS เนี่ยจะมาในรูปแบบของรายการถ้าจะไม่ผิดเนี่ยจะเป็นแนวผู้หญิงขึ้นอีกนิดนึง
ผู้หญิงผู้หญิงหน่อยค่ะ
นะฮะก็เดี๋ยวลองติดตามกันดูนะครับแล้วก็ อาทิตย์หน้ายังมีเราอยู่อีกประมาณ
4 วันค่ะ
2-4 วันนะครับก็ลองดูกันได้วันจันทร์เนี่ยเราจะมาพร้อมกับการรวมคิดสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเสาร์อาทิตย์อย่างแน่นอน
ใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมนึกถึงพวกเรานะคะถ้าสมมติว่ามีอะไรก็ยังพูดคุยกับพวกเราได้เหมือนเดิม
นะฮะ ยังได้อยู่นะครับ3ช่องทางในการสื่อสารครับน้องเอ็มครับ
ค่ะมี Facebook Instagram แล้วก็ Twitter ชื่อเดียวกันจำง่ายคือคิดนอกจอ
คิดนอกจอ
แล้วถ้าทนคิดถึงพวกเราไม่ไหวนะคะก็เขียนจดหมายหรือไม่ก็พิมพ์มาก็ได้ว่า
ไม่มีใครเขาเขียนจดหมายแล้ว
เอาใหม่ไม่ใช่เขียนจดหมายพิมพ์อีเมลมานะคะบอกว่าคิดถึงพวกเรามากอยากให้พวกเรากลับมาใหม่
พิมพ์อีเมล โอเค โอเค เอางั้นเลยนะ
พิมพ์จดหมายก็แบบว่าดั้งเดิมไงจะได้แบบ แปลความรู้สึกได้ดี
นะฮะ คณะ 145ถนนวิภาวดีรังสิตนะฮะ ที่นี่แหละหลักสี่
กว่าจะส่งมาถึงนะคะอีเมลน่าจะเร็วกว่า
กรุงเทพ รายการเราจบแล้วป่ะนะกว่าจะส่งมา
นั่นน่ะสิคะ
นะครับวันจันทร์เจอกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ